Allah, Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Ar-Rahman. La ilaha illa Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. There are ninety-nine names of Allah. Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Ar-Rahman. La ilaha illa Ar-Rahman. Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Alim, Al-Fattah, As-Sami' Al-Basir, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Ghafur, Al-Halim, Al-Shakur, Al-Azim, Al-Ali, Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Karim. There are ninety-nine names of Allah. Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ สวัสดีราชินีแห่งบ้านทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านราชินีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ห้า เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนรอยับปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมรายการราชินีแห่งบ้านถ่ายทอดสดทุกวันนะคะ เวลาประมาณ แปดโมงสิบห้า นาทีหลังเคารพธงชาติเนาะทาง Facebook Live อินชาอัลลอฮ์แล้วก็คลิปอ่ะ ที่ทำไลฟ์สดมาเนี่ยนะคะ คลิปอ่ะตั้งแต่แบบว่าเห็นหน้ากันเนี่ยยังไม่ได้เอาไปลง Facebook นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างจะเอาไปลง Facebook ให้ เฮ้ยไม่ใช่ไปลง YouTube ให้ <laughs> แล้วก็ค่อยมาดูย้อนหลังกันก็แล้วกันนะคะอ่าวันนี้ค่ะยังมาเข้าต่อในหนังสือของเรานะคะ หนังสือเทคนิค ศิลปะการใช้ชีวิตคู่นะคะ รวมเทคนิคในการพิชิตใจคู่ครองตามครรลองอิสลามอ่าวันนี้จะมาพูดถึงแล้วภรรยาเนี่ยจะมีเทคนิคในการพิชิตใจสามียังไง <laughs> เมื่อวานเราคุยกันไปแล้วเนาะ ทีนี้วันนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเฮ้ยพออ่านแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะ <laughs> อ่านแล้วมันอึ้งยังไงรู้ป่ะข้อความอ่ะเอออย่างเรื่องของวันนี้เขาบอกว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับสามี เออเราก็ไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ อย่างซี่เองก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ว่าเฮ้ยถ้าเรามีภรรยาแล้วนะ ภรรยาเนี่ยจะสร้างความเดือดร้อนให้กับสามีมีด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยเป็นไง <laughs> เราไม่ค่อยเป็นเราได้แต่แบบว่างอนกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถึงขั้นสร้างความเดือดร้อนให้กับสามีแล้วแบบสามีไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยมีด้วยเหรออ่าแล้วพอพอหัวข้อเป็นหัวข้อว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับสามีใช่ไหมคะก็ไปหาข้อมูลมา <laughs> ไปหาข้อมูลมาในในพันทิปอะค่ะ แล้วสุดท้ายคือมันมีจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆแบบว่าผู้ชายคนหนึ่งอะเขาก็มาปรึกษาเลยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยภรรยาเขาเป็นแบบนี้แบบเนี้ยควรจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของคนที่เขามาปรึกษากันใน YouTube นะ อ่านหนังสือกันนิดนึงหนังสือเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับสามีเออทีแรกซี่ก็งงว่า มีด้วยเหรอว่าเวลาเราแต่งงานแล้วเราแบบจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับสามีอะไรเงี้ยคือเรามองในมุมมองที่เราเป็นราชินีไง <laughs> มุมมองของการเป็นราชินีก็คือว่าถ้าเราแต่งงานแล้วเนี่ยเออสามีก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเราแบบเนี้ยนึกออกไหมคะคือคือคือเราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาอะทำไม่ดีกับเราเรารู้สึกไม่โอเคแต่เราไม่ค่อยกลับมามองว่าเฮ้ยแล้วเราเนี่ย จะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาด้วยนะ <laughs> นั่นแหละค่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะเฮ้ยก็มาอ่านแล้วเนื้อหาเขาก็ดีมากเลยนะเขาบอกว่า จริงๆแล้วอะเราลองย้อนนึกดูซิว่าภรรยาเนี่ยถ้าเกิดว่าได้สามีที่ดีอะเป็นความโปรดปรานนะเป็นความเมตตาเป็นความที่แบบว่าโอเคเลยอะเออใครได้สามีดีซี่เคยได้ยินเวลาแบบเขาพูดว่า ประมาณว่าเออถ้าได้สามีดีหรือว่าได้ภรรยาดีอ่ะก็คือเหมือนได้ขึ้นสวรรค์อะไรประมาณนี้นึกออกไหมคะถ้าเกิดว่าได้ภรรยาหรือว่าสามีไม่ดีอ่ะเหมือนตกนรกทั้งเป็นอะไรประมาณนี้ <laughs> เคยได้ยินใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็พอมาพูดในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็บอกว่าสามีที่ดีเนี่ยก็เป็นความโปรดปรานจากพระเจ้าเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราได้สามีที่ดีอ่ะให้เราเนี่ยรักษาเขาไว้อย่าปล่อยให้เขาหายไปไหนเออมันคือหนทางของความสุขที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วถ้าเรามาตีความเพิ่มอีกก็คือว่าเฮ้ยเราอยู่บนโลกนี้เนี่ยไม่รู้ว่าห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปี แล้วเราต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับสามีที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเออสมมุติเราได้สามีที่ไม่ดีกินเหล้ามั่งตบตีเราพูดจาไม่เพราะไม่ช่วยทำมาหากินอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะถ้าเราได้สามีประมาณแบบเนี้ยแล้วเราต้องมานั่งนั่งทนทุกข์ทรมานกับสามีที่ไม่ได้เรื่อง <laughs> ทั้งชีวิตเออใครจะทนไหวอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นนะพูดถึงอ่ะก็เห็นบางคนที่แบบว่า สามีอ่ะเขาบอกว่าเขาได้สามีคือไม่โอเคนะไม่สบายใจที่จะอยู่กับสามีคนนี้อะไรเงี้ยบางคนก็ตัดสินใจที่จะเลิกแล้วก็หาสามีใหม่อ่ะบางคนก็แบบว่าไม่ยอมเลิกนะเออบอกว่าโอ้สามีตัวเองเนี่ยไม่ดีเลยค่ะแต่ว่าไม่ยอมเลิกเพราะว่าเป็นห่วงลูกอ่ะไม่อยากให้ลูกมีปัญหาทนอยู่กันไปจนตายกันไปข้างก็มีอ่าทีนี้มันก็อยู่ที่มุมมุมมองความคิดของแต่ละคนว่าเออเวลาเราแต่งงานแล้วเนี่ย ขั้นตอนของการเลือกอ่ะเราผ่านมาแล้วนึกออกไหมคะเราผ่านมาแล้วว่าเราต้องเลือกสามีแบบไหนตอนนี้เรามาอยู่ด้วยกันแล้วพออยู่ด้วยกันน่ะเราอ่ะจะต้องประคับประคองชีวิตมันไปทางไหนไง <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าสามีที่เราเลือกมาแล้วดันเป็นคนไม่ดีด้วยดันเป็นคนที่ตบตีเราดันเป็นคนที่พูดไม่เพราะไม่ช่วยทำมาหากินไม่ได้เลี้ยงลูกมันอยู่ที่เราแล้วค่ะว่าเราจะตัดสินใจยังไงถ้าเราตัดสินใจว่าอ๋อเราจะอยู่ต่อฉะนั้นเราจะอยู่ต่อแบบไหนให้เรามีความสุขด้วยไม่ใช่อยู่แบบแต่ละวันคือแบบเหมือนตกนรกทั้งเป็นอะไรแบบนี้ก็ต้องคิดก็ต้องวางแผนเอาในส่วนของราชินีเนาะอ่ะแล้วก็มีคำพูดของท่านศาสนทูตด้วยนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนใดเนี่ยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสามีคนนั้นเนี่ยก็คือว่าจะได้เป็นแบบเป็นเป็นคนดีในสวนสวรรค์อะไรประมาณนี้ด้วยค่ะอ่าแล้วก็ลูกมานบอกว่าลูกเอ๋ยก็คือเขาสอนลูกชายเขาค่ะเขาบอกว่าลูกเอ๋ย จงระวังผู้หญิงที่ไม่ดีนะเพราะเธอเนี่ยจะทำให้สามีชราก่อนวัยอันควร <laughs> อันนี้อ่านแล้วเฮอก็ขำขำตรงไหนหรือว่าเออเขาไปสอนลูกว่าอย่าไปเลือกผู้หญิงที่แบบว่านิสัยไม่ดีเออถ้าเกิดว่าเราไปเลือกผู้หญิงที่นิสัยไม่ดีจะทำให้เราเนี่ยแก่ก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นผู้ชายมันก็จริงอ่ะคือมันมีแต่ความเครียดไงนึกออกไหมคะเออแต่งงานกับผู้หญิงคนนึงที่แบบสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับเราอ่ะถามว่าผู้ชายมันเครียดไหมอ่ะมันก็ต้องเครียดอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> สร้างแต่ความเดือดร้อนให้นั่นแหละจะทำให้แก่ก่อนวัยอันควรนั่นเองสามีของเราอะไรเงี้ยถ้าเราสร้างแต่ปัญหาให้เขาอะไรเงี้ยบางทีเราหันไปมองเนี่ยสามีทำไมแก่จังเลยแก่ก่อนวัยอันควรแล้วเนี่ยไปสูบบุหรี่บ้างไปอะไรบ้างอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะเราก็ว่าเขาแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีอ่ะที่เขาแก่กว่าวัยอันควรอ่ะมันมาจากเราก็ด้วยด้วยก็ได้นะ <laughs> นึกออกไหมคะเออก็ต้องดูเออหนังสือเขาว่าแบบนี้อ่าแล้วสุดท้ายค่ะบอกว่า มีนบีดาวุฒอ่าดาวุฒก็คือกษัตริย์เดวิดใช่ไหมคะของไม่ว่าจะเป็นยิวหรือว่าคริสต์หรือว่าอิสลามอะไรเงี้ยเขาก็สอนบอกว่าผู้หญิงที่ทำตัวไม่ดีกับสามีนะเอ่อ ก็จะเปรียบเหมือนกับว่าแบกภาระคือสามีอ่ะก็เหมือนกับว่าแบกภาระหนักอึ้งอ่ะไปจนแก่จนเฒ่าไปเลยอะไรเงี้ยอ่านั้นถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกับแบบผู้หญิงที่ไม่ดีอ่าเราก็จะเจอเรื่องราวที่แบบมันไม่ดีเหมือนแบกภาระไปทั้งชีวิตอ่าอันนี้ก็คือเรื่องราวของในหนังสือทีนี้ เราเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเทคนิคอะถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยมันยืนยาวแล้วก็เป็นการพิชิตใจสามีเราด้วยคือเราอย่าสร้างปัญหาให้กับสามีอ่าทีนี้มันมีเรื่องเล่าค่ะไม่ใช่เรื่องเล่าแหละเป็นการปรึกษากันในเอ่อเขาเรียกว่าเว็บของพันทิป ในเว็บพันทิปเนี่ยนะคะที่เข้าไปอ่าน แล้วทีนี้ค่ะเพื่อนๆผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาก็ไปโพสต์ในพันทิปบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยสร้างแต่ปัญหาให้สร้างแต่หนี้ให้เขาควรจะทำยังไงดีเออมีแบบนี้ด้วยนะแล้วก็มีมาปรึกษาด้วยนะแล้วทีนี้เขาก็โพสต์ในพันทิปเรียบร้อยพอโพสต์ไปปุ๊บอะเราก็มาอ่านพออ่านปุ๊บรายละเอียดมันเป็นแบบนี้ค่ะสามีคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยแต่งงานแล้ว แล้วก็ทีเนี้ยเลิกกับภรรยาคนเก่าแล้วมาแต่งงานกับภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยค่ะแล้วก็มีลูกด้วยกันทีนี้ค่ะตอนที่แต่งงานกันเนี่ยภรรยาที่ที่ที่เพิ่งมาแต่งงานเนี่ยนะคะเขาก็มีหนี้สินกับรุ่นสามีของเขาผู้ผู้หญิงคนนี้เขาก็เคยแต่งงานมาแล้วด้วยแล้วพอมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เขาก็ยังมีหนี้สินที่ยังเป็นหนี้อยู่กับสามีคนเก่าเขาอะไรเงี้ยสามีคนนี้เขาก็เคลียร์ให้นะคะเพื่อนๆเคลียร์ให้ไปหลายแสนบาทซะด้วยสุดท้ายอ่ะเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วก็มาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมีลูกหนึ่งคนในระหว่างของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยค่ะ สามีเนี่ยเขาก็ทำงานปกติแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ให้เงินเดือนภรรยาปกติเออให้เงินเดือนเลี้ยงดูซื้อเสื้อผ้าให้ทุกอย่างเนี่ยก็คือสามีบริหารจัดการเรื่องการเงินให้แล้วก็ให้เงินเดือนของภรรยาด้วยอะไรอย่างนี้ทีนี้พอสักพักอะค่ะเขาบอกว่าภรรยาเนี่ยไปสร้างหนี้สินเพิ่มอีกแล้ว <laughs> ภรรยาไปสร้างหนี้สินเพิ่มอีกแล้วเพิ่มยังไงก็ไม่รู้แหละแต่เวลาแบบให้เงินไปซื้อของชอบซื้อของเซลล์ชอบซื้อของที่แบบมันมีอยู่แล้วในบ้านแล้วก็ไปซื้ออีกอย่างเงี้ยแล้วบางทีเวลาไปซื้อของกินอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซื้อแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายไงไปซื้อมาแล้วเอากลับมาบ้านแล้วกินไม่หมดกินไม่หมดก็ทิ้งอ่าแล้วสามีบอกว่าแล้วใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยตลอดเลยไม่รู้จะทำยังไงดีแต่ว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยไงก็เลยไม่ไม่ไม่ได้จะชวนกันทะเลาะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เรื่องมันหนักขึ้นค่ะอ่าจุดไคลแม็กซ์คือเรื่องมันหนักขึ้นก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกสามีว่า เขาเนี่ยมีหนี้สินอ่าแล้วทีเนี้ยสามีก็ถามว่าก่อนหน้านี้ก็เคลียร์ไปให้แล้วนี่แล้วมีหนี้สินอะไรอีกอะไรประมาณเนี้ยบอกว่าพอดีไปยืมเงินกู้นอกระบบมาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไปไปไม่รู้จะจัดการอะไรยังไงและนี่ตอนนี้คือมันใหญ่แล้วก็มันเยอะมากด้วยทีนี้สามีก็นิ่งไม่พูดอะไรค่ะทีนี้ภรรยาเขาอ่ะไปหาแม่ของสามีอ่าไปหาแม่ของสามีแล้วบอกว่าเนี่ยคุณแม่คะช่วยหน่อยสิหนูอ่ะเป็นหนี้สินอยู่แล้วเยอะมากเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณแม่หนูขอยืมแบบสร้อยคอทองของคุณแม่ไปขายได้ไหม ขอยืมสร้อยคอทองของคุณแม่ไปขายก่อนได้ไหมถ้าเกิดว่าหนูยังเป็นหนี้อยู่เดี๋ยวหลานคุณแม่ก็ลำบากอ่าเห็นไหมเก่งไหมภรรยาคนนี้เก่งแล้วทีนี้ไปคุยกับคุณแม่ของสามีพอคุยปุ๊บอะค่ะคุณแม่ของสามีก็ให้นะคะทองคำอะให้ทองคำภรรยาเอาไปจำนำ <laughs> เอาไปจำนำแล้วทีนี้มันก็มันก็หายไงเออเอาไปจำนำแล้วไม่ได้ไปไถ่คืนเอาเงินก็หายทีนี้ก็ทำแบบนี้อีกอะค่ะกับคุณแม่ของสามีรวมๆแล้วอะเอาทองของคุณแม่สามีประมาณสิบบาทได้ เอาไปขายแล้วคิดว่าจะไปไปใช้หนี้เอาไปขายก็คิดว่าจะไปใช้หนี้เป็นแบบเนี้ยจนแม่สามีเนี่ยไม่ไหวละ ก็เลยบอกลูกชายของเขาว่าจริงๆอ่ะเป็นแบบนี้นะแม่ขี้เกียจพูดมากอะไรประมาณนี้แล้วสามีก็แบบตกใจเลยเฮ้ยทำไมภรรยาเราถึงทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จับมือคุยกันมานั่งกอดเข่าคุยกันว่าเฮ้ยแล้วจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีอ่ะคุณอ่ะไปสร้างหนี้มาแล้วแบบว่าทำให้แม่ผมอ่ะเดือดร้อนอะไรเงี้ยภรรยาบอกว่า ฉันขอแบบคล้ายๆว่าขอโอกาสอีกครั้งนึงเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะอะไรเงี้ยแล้วสามีก็คือให้ช่วยช่วยแก้ปัญหาให้สุดท้ายค่ะสามีก็ไปปลดหนี้ให้อีกนะแล้วก็จากที่หนี้เยอะๆอ่ะเหลือแค่สามหมื่นแล้วพอเหลือแค่สามหมื่นเนี่ยค่ะสามีบอกว่าเดี๋ยวสามีก็ให้เงินเดือนปกติแต่ในสามหมื่นเนี่ยฉันไม่รับผิดชอบแล้วนะเธอไปรับผิดชอบเอาเองนะอ่าสามีบอกแบบนี้พอถัดจากนั้นนะคะไม่นานประมาณปีนึงอะไรเงี้ยจากหนี้สินที่มีอยู่สามหมื่นอ่ะภรรยามาบอกว่าสร้างหนี้สินเพิ่มใหม่อีกแล้วประมาณสี่แสนโหแบบสามีแบบตกใจเลยอะทำไมแบบจากสามหมื่นอ่ะเธอเคลียร์ไม่ได้หรอแล้วเธอไปสร้างหนี้เพิ่มอ่ะเป็นสี่แสนได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วสามีก็เลยแบบไม่ไหวแล้วก็มาโพสต์ในพันทิปนี่แหละค่ะแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีภรรยาแบบเนี้ยคุณจะจัดการยังไง <laughs> ก็เลยเป็นคำถามของเขาอะไรเงี้ยแล้วพอซี่อ่านปุ๊บนะซี่ก็แบบเฮ้ยอึ้งอ่ะแล้วมันก็ตรงกับหนังสือเล่มนี้พอดีที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นภรรยาเราอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับสามีแล้วถามว่าใน case study ของพันทิปเมื่อตะกี้อะค่ะเราเห็นชัดเลยว่าผู้หญิงอะสามารถสร้างหนี้สร้างหนี้สร้างสินได้ให้กับสร้างความเดือดร้อนน่ะให้กับสามีได้แล้วซี่ก็คิดว่า ในประเทศเนี้ย <laughs> ในชุมชนเราในในครอบครัวเราในหมู่บ้านเราหรือว่าในตำบลเราในประเทศเราเนี่ยก็จะมีคนประเภทแบบนี้เหมือนกันคือเราเห็นให้เป็นสองมุมไงคะมุมที่คนผู้หญิงที่เป็นภรรยาเป็นคนดีก็มีแล้วภรรยาที่เป็นคนที่ยังไม่เป็นคนดีก็มีถูกไหมคะทีนี้ให้เราย้อนกลับมาว่าเฮ้ยแล้วเราเนี่ยเป็นภรรยาแบบไหนวะ <laughs> ย้อนกลับมาดูตัวเองสิว่าเราเนี่ยเป็นภรรยาแบบไหนวะเป็นภรรยาแบบเมื่อกี้หรือเปล่าวะที่ว่าอยู่วันวันหนึ่งเนี่ยสร้างแต่หนี้สินให้กับสามี ถึงวันก็คือว่างานการไม่ทำอ่ะสร้างแต่หนี้สินหาเงินหาเรื่องมาให้สามีอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่สามีอ่ะคือวันหนึ่งที่เขาทนไม่ได้เขาก็หย่าเราได้เหมือนกันนะคะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนดีแล้วสร้างแต่ความดีๆให้กับสามียังไงสามีเขาก็อยู่กับเราอยู่แล้วถูกไหมแต่ทีเนี้ยอย่างเคสเมื่อกี้เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเราจะปรับตัวยังไงวะถ้าเราเริ่มรู้ตัวสมมติว่าสามีเขาก็เตือนเราแล้วนึกออกไหมคะแล้วเราเริ่มแบบว่าเฮ้ยรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราทำผิดพลาดอะไรไปหลายอย่างอ่ะหน้าที่ของราชินีแห่งบ้านก็คือต้องขอโทษสามีเรานะ ขอโทษสามีขอโทษพระเจ้าเออขออภัยโทษจากพระเจ้าว่าเฮ้ยเราเนี่ยทำตัวไม่ดีแล้วนะเราขอแบบกลับเนื้อกลับตัวได้ไหมแล้วหลังจากเนี้ยฉันจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยากแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะยังไงเราก็ทำได้เชื่อซี่สิอ่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอะเป็นภรรยาแบบนั้นเราก็ต้องกลับมาคุยกับสามีว่าเฮ้ยบังน้องขอโทษนะก่อนหน้านี้คือแบบน้องยังเด็กอยู่อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมก่อนหน้านี้น้องไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยเออบังให้เงินมาพี่ให้เงินมาหนูก็มาใช้หนูก็มาช้อปปิ้งหนูก็แบบมาซื้อของหนูก็แบบอยากมีกระเป๋าอย่างคนอื่นเขาอยากมีรถอย่างคนอื่นเขาอะไรเงี้ยทำไปทำมาหนูมีหนี้ประมาณสี่แสนเนี่ยเออพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมแล้วหลังจากเนี้ยหนูก็จะไม่จะจะไม่สร้างหนี้สินละเออแต่ว่าเอาจริงๆนะ เราอ่ะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราอ่ะไปสร้างหนี้สินมาสิ่งที่เราต้องทำคือเราเนี่ยต้องเป็นคนแก้อันนั้นให้ได้ถ้าเราแก้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเจอแต่ปัญหาแบบนี้แหละอีกนึกออกไหมคะต่อให้สามีอ่ะมาช่วยแก้ปัญหาให้เรานะแต่ถ้าเรายังไม่ได้แก้วิธีคิดของเราอ่ะว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบเปลี่ยนราชินีจากมงกุฎเดิมของเราที่แบบว่าสร้างแต่หนี้สินน่ะกับเรามาเปลี่ยนใหม่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้หลังจากนี้นะราชินีคนนี้จะเปลี่ยนมงกุฎใหม่แล้วนะจะไม่สร้างหนี้สินจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสามีเราเออพอเป็นแบบนี้แล้วเราตั้งใจแล้วเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มเขียนแผนดูซิว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เรามีหนี้สินอยู่เท่าไหร่แล้วเราอ่ะมีรายได้อะไรบ้างแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรบ้างเราก็ checklist ออกมาแล้วถัดจากนั้นอ่ะเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะแต่ว่ายังไงถ้าเราเริ่มทำนะถ้าเราเริ่มที่จะใช้หนี้นะยังไงหนี้สินอันนั้นอ่ะมันหมดอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ช้าหรือเร็วแล้วก็อยู่ที่วิธีการที่ราชินีจะทำเท่านั้นเองอ่าพอเห็นภาพไหมคะเพื่อนๆเนาะพอเห็นภาพใช่ไหมทีเนี้ยพอเราพอเราเห็นแบบ case study ของคนอื่นแล้วเรียบร้อยราชินีแห่งบ้านอ่ะก็ต้องกลับมาดูตัวเราเองด้วย ว่าเฮ้ยแล้วเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นราชินีแห่งบ้านบ้านของเราเนี่ยลองถามสามีบ้างก็ได้เออไม่มีอะไรผิดนะถ้าเราถามสามีเราอะว่าเฮ้ยแต่ละวันแต่ละวันอะคือเราทำอะไรให้สามีเราไม่พอใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างซี่ซี่ก็ถามบางเชษบ่อยๆอ่าเพราะบางทีอะเวลาใช้ชีวิตอยู่กันไปนานๆนะคะเพื่อนๆเราใช้ชีวิตด้วยความเคยชินไง พอเคยชินอ่ะเราก็ใช้ชีวิตแบบเดิมๆแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรามีการถามมีการถามว่าเฮ้ยสามีตอนนี้เรามีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหมมีอะไรที่เราต้องพัฒนาอีกไหมอะไรเงี้ยแม้กระทั่งในเรื่องของการอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดิมซี่ไม่เคยอ่านอ้าวบางเช่นบอกว่าลองอ่านดูสิมันได้อะไรเยอะนะอ่าเราก็เลยมาทำราชินีได้ไง <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะมันอยู่ที่ตัวของเราว่าเฮ้ยเราจัดการตัวเราเองแบบไหนแล้วเราจะพัฒนา พัฒนาตัวเองไปได้ระดับไหนอ่ะราชินีก็เลยต้องกลับมาคิดว่าเราเออคุยกับสามีแล้วมีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแปลงไหมถ้าสามีบอกบอกเราอย่าแบบขี้งอนไงสมมุติเวลาสามีบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยน้องควรจะปรับปรุงตรงนี้เพิ่มนะอ่าสมมุติทำอาหารอย่างเงี้ยตรงนี้มันอร่อยแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มเกลือลงไปอีกนิดนึงจะอร่อยกว่ามากกว่านี้อีกอ่าถ้าเพิ่มน้ำตาลไปอีกนิดนึงจะอร่อยมากกว่านี้อีกสามีบอกเราเราก็อย่าไปโกรธเขาเพราะว่าที่เขาบอกเราให้เราพัฒนาตัวมันจะทำดีขึ้นกับชีวิตเราด้วยดีขึ้นกับชีวิตครอบครัวแล้วทำให้ครอบครัวเราอ่ะมีความสุขด้วยนึกออกไหมคะเห็นภาพไหมอ่าทีนี้พอเขาแนะนำมาปุ๊บอ่ะเราไม่โกรธเรายอมรับความจริงได้ว่านั่นน่ะสามีบอกเราให้เราเปลี่ยนแปลงเราก็เริ่มกลับมาย้อนดูตัวเองแล้วก็เริ่มมา checklist พอ checklist ปุ๊บเราค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนแล้วให้เราเชื่อสุดหัวใจค่ะเพื่อนๆว่าราชินีไม่มีอะไรที่ราชินีทำไม่ได้ <laughs> จริงไหมคะไม่มีอะไรที่ราชินีแห่งบ้านทำไม่ได้ราชินีทำได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าอยู่ที่ราชินีจะตั้งใจทำไหมถ้าราชินีตั้งใจทำอ่ะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวราชินีเปลี่ยนแปลงได้แล้วราชินีก็จะดีขึ้นแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนอ่าวันนี้ซี่ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ในเรื่องของอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับสามีนะคะฝากไว้กับภรรยาทุกท่านเลยที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วก็มาฟังย้อนหลังด้วยว่า เราต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสามีเราเราทำยังไงก็ได้ให้บ้านเราอ่ะเป็นสวรรค์ในทุกๆวันทำยังไงก็ได้ให้บ้านเราเป็นสวรรค์แบบสิบปียี่สิบปีสามสิบปีใครมองมาก็มีความสุขแม้กระทั่งเรามองในบ้านเราก็มีความสุขเหมือนกันเนาะอ่าวันนี้ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ชีวิตให้ลมหายใจซี่จนถึงวินาทีนี้ขอบคุณสามีที่สนับสนุนงานของราชินีแห่งบ้านขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดซี่มานะคะขอบคุณตัวซี่เองด้วยราชินีแห่งบ้านอาซินีดาดาที่สำคัญขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาฟังตอนนี้แล้วก็มาฟังย้อนหลังด้วยนะขอดุอาพร้อมกันเนาะโอ้อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์ซึ่งความดีทุกประการที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอต่อพระองค์และฉันขอเอ่อขอ ความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอต่อพระองค์ด้วยพระองค์คือผู้ถูกวิงวอนขอความช่วยเหลือหน้าที่ของพระองค์คือการประกาศไม่มีพละกำลังและอำนาจใดๆนอกจากที่มาจากอัลลอฮ์นะคะขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับพรอันนี้ด้วยเถิดนะคะอามีนอ่าวันนี้นะคะซี่ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่หลังเคารพธงชาติประมาณ แปดโมงสิบห้านาทีนะคะอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
Holy Quran. La ilaha illa.